มีใครเคยกินบั้นท้ายเป็ดกันบ้างคะ ชีวิตติดครัววันนี้ เจจะมาแจกสูตรเมนู บั้นท้ายเป็ดทอดกระเทียม หรือตูดเป็ดทอดกระเทียมนั่นเอง อยากบอกว่าตูดเป็ดนี่แหละของดีของเด็ดเลยนะ เอาไปชุบแป้งทอดกระเทียมกรอบๆแล้วมาแทะกินนี่อร่อยเพลินมาก หรือจะกินพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆก็ยิ่งอร่อยเข้ากันไปอีก อย่ารอช้ามาเข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนำผักชีที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาหั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นก็นำมะนาวมาหั่นแบ่งให้เป็นซีกๆเตรียมเอาไว้ก่อนค่ะสำหรับทำน้ำจิ้มแซ่บๆ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาก็นำกระเทียมไทยมาโขลกในครกตำให้แตกพอหยาบค่ะ เตรียมเอาไว้สำหรับไปทอดนะ ต่อไปเราจะมาหมักบั้นท้ายเป็ดหรือตูดเป็ดกันค่ะ สูตรเจหมักด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส แป้งทอดกรอบ เติมน้ำเย็นลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าให้ทั่ว บั้นท้ายเป็ดหรือตูดเป็ดเนี่ย เจ๊หาซื้อมาจากแมคโครนะคะ หรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายอาหารสดแช่แข็งก็มีขายนะ ได้ที่แล้วก็นำไปหมักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาตั้งกระทะเตรียมทอดกันต่อเลย เทน้ำมันลงไปให้ท่วมกระทะได้เลยค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็นำบั้นท้ายเป็ดชุบแป้งทอดลงไปทอดในกระทะทีละชิ้น วางให้ทั่วกระทะเลย ใครที่ไม่เคยกินบั้นท้ายเป็ดหรือตูดเป็ดนะคะ ตูดเป็ดจะแตกต่างกับตูดไก่ตรงที่กระดูกจะแข็งกว่า แต่มีเนื้อหนังให้แทะกินเล่นได้เพลินๆค่ะ ใครไม่เคยลองก็ต้องลองกินแล้ว ทอดให้สุกจนได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ให้หายร้อนเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาทอดกระเทียมเตรียมเอาไว้ค่ะ ใส่กระเทียมที่เตรียมเอาไว้ลงไปทอดในน้ำมันชุดเดิมได้เลย ทอดให้พอเหลืองกรอบ ได้ที่แล้วก็ใส่พริกจินดาลงไปทอดรวมกันได้เลย กลิ่นนี่หอมมาก ทอดให้พอสุกได้ที่แล้วนำไปพักไว้ก่อน เจจะมาทำน้ำจิ้มแซ่บๆไว้กินคู่กันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยน้ำปลา ละลายน้ำตาลกับน้ำปลาให้เข้ากัน หวานๆเค็มๆ บีบมะนาวใส่ลงไปเพิ่มความเปรี้ยว ยิ่งบีบเยอะก็ยิ่งหอมมาก ตามด้วยพริกป่น ใครชอบแบบเผ็ดๆก็ใส่ลงไปเยอะๆ ตามใจชอบได้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีซอย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มแซ่บๆแล้ว บั้นท้ายเป็ดโรยกระเทียมเจียวหอมๆกรอบๆและพริกทอด สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ